วันนี้ก็มาเล่นกันแค่สามคนนะคะ เพราะว่าเล่นกันห้าคนก็ยังไม่รอด มีใครอยากจะมาเล่นด้วยไหมอ่ะ ตอนนี้หนูอยู่แหลงตำนานนะ หนูว่ามันเล่นยากมากเลย เข้าเล่นทีไรแพ้ตลอดอะตอนนี้ดาวหนูร่วงไปเยอะมากเลยนะ เพราะว่ามันเล่นยากมากเลยอะ ถ้าให้ไปวัดกันหนึ่งต่อหนึ่งอย่างเช่นพม่าเขา แล้วก็ลาวอะ หนูคงไม่ไหวแล้วตอนนี้ เพราะว่าเอาตัวเองไม่รอดเลย ไม่อยากไปลองกับใครแค่เล่นเกมให้สนุกสนุกอะ แต่ว่าให้มันสนุกก็ไม่นะทุกคน เพราะว่าหนูคิดว่าหนูเล่นเกมคลายเครียด แต่ตอนนี้มันกลับมาเครียดหนักกว่าเดิมอะ มันไม่ใช่ว่าเล่นเกมคลายเครียดแล้ว อารมณ์ร้อนที่พายเด้ มีใครเป็นเหมือนกันไหมอะ เวลาเจอเพื่อนร่วมทีมแย่ๆก็อยากด่ามากเลยนะ อารมณ์ร้อนที่เป็นเลย แต่ก็ไม่กล้า เกมนี้ก็หนูคงไม่รอดนะ เพราะว่า เพื่อนหนูร่วงไปหมดแล้ว แล้วก็ร่วงกับลูกด้วย ดูเขาสีวับใส่เรารัวๆเลยอะ รู้ว่าเขาจะชนะ เฮ้ยเหนื่อยอะ อารมณ์ร้อนที่เป่งเลยอะ